สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะก็ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ หลาย ๆ คนที่ถามเกี่ยวกับตัว Der Boute Body Night Cream นะคะ ชมจะมาบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้นะคะ มันจะเป็นตัว Body Night Cream นะคะ ไม่ใช่ครีมทาผิวหน้านะคะ ทาตัวนะ ตัวนี้ให้ทาแค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสารสกัดของเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเข้มข้นมาก ๆ เลย ทาแค่ก่อนนอนก็เห็นผลนะคะ ภายใน 3 วัน 7 วันนะคะ ต้องเห็นผลแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมเนื้อเนย เนื้อเนยคืออะไรล่ะ คือตัวนี้นะคะ คว่ำก็ไม่หก เห็นไหมคะกึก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 สั่นไปดิ แล้วก็ เข้มข้นมากซึมไวมากๆนะคะ เดี๋ยวชมจะป้ายให้ดู จะบอกก่อนนะคะว่ากล่องเป็นแบบนี้ คือตอนนี้ รอกล่องค่ะกับสติกเกอร์ที่กระปุกนะคะ ก็นี่เนื้อครีมเนาะ เห็นไหม คือจะบอกมันซึมไวอะค่ะ แล้วก็หอม ใครใช้ก็แบบ อุ๊ย ทำไมหอมจังเลยอะกลิ่นแบบ ละมุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้นะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นซากุระนะคะ ชมเลือกเป็นกลิ่นซากุระเพราะชอบ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่ชอบอะไร เป็นคนไม่ฉีดน้ำหอมนะคะ เพราะว่าฉีดได้แต่ว่าแบบว่า ต้องฉีดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วก็เฉพาะกลิ่นด้วย เป็นคนที่แพ้น้ำหอมนะคะ ฉีดแล้วจะเวียนหัวแต่ตัวเนี้ย เฮ้ยมันหอม เราก็เลยเลือกกลิ่นที่เรารู้สึกแบบเฮ้ย เราเป็นคนไม่ค่อยฉีดน้ำหอม เราก็คงแบบไม่เวียนหัว แล้วคนอื่นก็คงไม่เวียนหัว แล้วหลายๆคนก็ยืนยันมาแล้วว่ามันไม่เวียนหัวค่ะ ตัวนี้นะคะกระปุก 50 กรัมนะคะ ราคา 350